ไม่ทั่วถึงนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้นะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับถ้าดวงวิญญาณของคุณแม่วันดีพานแก้วนะครับรับทราบด้วยญาณวิถีใดๆก็ตามนะครับก็คงจะ ปลาบปลื้มยินดีนะครับที่เห็นท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับมาแสดงซึ่งความรักและความเคารพในคุณแม่วันดีพานแก้วในการร่วมในพิธีการประชุมเพลิงในวันนี้นะครับ ครับและในวันนี้หากท่านใดที่ท่านจะเดินทางกลับนะครับก็ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับในวันนี้กับผมธีรชัยเตี้ยงฝูงรับหน้าที่พิธีกรดำเนินพิธีการทางด้านพิธีสงฆ์หากกล่าวชื่อเสียงเรียงนามของท่านผิดพลาดประการใด เนื่องจากความรู้ยังน้อยด้วยความสามารถก็ต้องขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้กับท่านผู้มีเกียรติครับในวันนี้ในนามของคณะเจ้าภาพนั้นก็คงจะไม่มีคำใดนะครับที่จะมอบให้ทุกๆท่าน ที่จะดีไปกว่าคำว่าขอกราบขอบพระคุณครับ
กุศล